มาแวะเก็บดอกแคค่ะพี่น้องจ๋า ดอกแคนี่ ดอกแคต้นนี้น้อยนึงดอกนั่งเก็บเอาก่อนมันมีดอกมันมีดอกหลายอยู่ กำลังบานกำลังตูม มีน้ำพริกกะปิเหลือค่ะพี่น้องจ๋านี่ ดอกแค มันมีน้ำพริกกะปิอยู่นะคะนี่ ปล่อยไว้เดี๋ยวมันจะบานเนาะอืม เอาใส่ถุงเอาใส่ถุง ยายไก่ก็มาเก็บเก็บเอาเรื่อยนั่นแหละ เอาไว้แล้วมันจะบานกินไม่อร่อย เก็บก่อนมีน้ำพริกกะปิอยู่ เก็บก่อนได้เยอะอยู่นะนี่ ต้นเตี้ยๆนึงดอกค่ะต้นเตี้ยๆนึงดอกนี่ เอาไปจิ้มน้ำพริกกะปิเด้อค่ะ จิ้มน้ำพริกกะปิเดี๋ยวหาก่อน มันออกดอก ดอกกำลังตูม ดอกตุ่มๆกินอร่อย หาดูก่อนมีเยอะอยู่ วันนั้นยายไก่มานั่งเก็บได้ตั้งถุงหนึ่งนะ ยอดมันก็กินได้นะโอ้ยตรงนี้ดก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 เห็นหลายอยู่นี่นี่มันบังเนาะมันบังมันบัง มันบังจ้ามันบัง ช่อนี่บานไปหน่อยนึง ช่อนี่บานไปหน่อยนึงเนาะเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวมันจะบานเยอะ เอาไปจิ้มน้ำพริกกะปินะคะ มีเยอะอยู่มองไม่เห็นนี่ต้นเตี้ยๆนึงดอกนี่นั่งเก็บเอาได้นี่ นั่งเก็บเอาจ้านั่งเก็บเอานี่ มีหลายอยู่ มาด้านนี้ก่อนมีอ้อมต้นอยู่ นี่ โอ้มีหลายอยู่ตัวนี้ดอกแค ต้นเตี้ยๆนึงดอกมันเป็นดอก ดอกแคมาเก็บดอกแคกันจ้า ไปจิ้มน้ำพริกเนาะ เมื่อวานนี้น้ำพริกกะปิเหลืออยู่ยายไก่ตำอร่อยนะคะน้ำพริกกะปิแม่ไก่ นี่ มีมีเยอะอยู่นี่ โอ้ยมีเยอะอยู่นะเดี๋ยว อ้อมมาทางนี้ก่อนต้นเตี้ยๆนึงดอก แค่เอวนี่ ก็อยากเป็นดอกน้ำเขาแล้ว ต้นเตี้ยๆหนึ่ง เป็นดอกดอกก็มีหลายอยู่ ลวกได้จานหนึ่งอยู่ดอก ลวกได้จานหนึ่งอยู่ ดอกแค มันเป็นดอกให้เก็บเกือบทุกวันเลยนะเนี่ย กำลังงาม ยอดมันก็กินได้เด้อค่ะยอดมัน ใส่ถุงใส่ถุง ใส่ถุงนะคะใส่ถุง อืม มีหลายอยู่นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง บางทีก็มันมองไม่เห็นเนาะมันก็จะบาน มองไม่เห็นก็จะบานเนาะ มองบ่เห็นมันก็จิบาน ดอกมันก็กินได้จ้ะพี่น้องจ้า ยอดมันก็กินได้เด้อยอดแคนี่ มันแซ่บดีไหม มันอ่อน จิพามาเบิ่งต้นละกอเด้อค่ะ ต้นละกอ ต้นละกอมันเป็นหน่วยแล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้หน่วยยอเด้อนี่หน่วยยอเป็นหน่วยแล้ว ให้มันหน่วยใหญ่จักหน่อยก่อนสิเก็บไปตำส้มยอ ส้มตำลูกยอนะ มาดูมะละกอเตี้ยนี่ มะละกอพันธุ์แขกดำนี่ มะละกอพันธุ์แขกดำนี่ออกลูกดกดกนี่นี่ ลูกดกดก เป็นมะละกอพันธุ์แขกดำมีจักหน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ออกหน่วยสิบหน่วยแล้วตัวนี้ ต้นเตี้ยๆหนึ่งดอก มะละกอพันธุ์แขกดำเนาะ งามงาม เขาบอกว่ายอดมะละกอกินได้แต่ยายไก่ไม่เคยกินเนาะ อันนี้ดอกอันนี้หล่นหมดเลย ดอกทองอุไร วันนี้ดอกน้อยนะ สงสัยจะร่วงหมดแหละ ดอกสวยงามนะทองอุไรเนาะ ไปดูกล้วยไป ไปดูกล้วย เก็บได้หลายเติบอยู่นี่ นี่ ดอกแค ยอดมันไม่เอาหรอก เอาไว้ให้มันโตเนาะ ยอดมันเนาะ เบิดละวะ เบิดยังเนาะดอกมันนี่เนาะ คือจะเบิดแล้วล่ะ ได้หลายอยู่ กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบก็มีนะกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเดี๋ยวจะฟันต้นทิ้งอยู่ อันนี้ชะอมเด้อค่ะชะอม ชะอมเนาะ ชะอมก็มีหลายยอดอยู่นะกำลังโต ไม่เก็บหรอก ไม่เด็ดหรอกชะอม มะเขือพวง เดี๋ยวจะมาเก็บมะเขือพวงเนาะ เก็บเมื่อวานได้หลายเติบอยู่นะมะเขือพวงนี่นี่หน่วยมะเขือพวงนี่หน่วยมะเขือพวง คันเด้อใบมันน่ะคัน กำลังเริ่ม เมื่อวานเก็บได้ครึ่งถุงอยู่ มะเขือพวง เจ้าแจ๊ทำอะไรน่ะ เจ้าแจ๊ทำอะไรครับ มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไรเนี่ย ทำอะไรกับตะไคร้เขาเนี่ยหึ มาทำอะไรกับต้นตะไคร้เขาเนี่ย มะละกอต้นนี้ก็ติดหน่วยแล้วต้นนี้ มะละกอต้นนี้ก็ออกลูกแล้วนะเนี่ย โอ้ ออกลูกแล้วต้นนี้ แต่ดกสู้ต้นนู้นไม่ได้เนาะ ดกสู้ต้นนู้นไม่ได้ ดูกล้วยยายไก่กล้วย จักว่ากล้วยอีหยังดอกเครือใหญ่ใหญ่ แสดงว่ากล้วยหอมบ่นี่ น่าจะเป็นกล้วยหอมบ่นี่ เครือมันใหญ่เด้นี่ มันออกลูกแล้ว มีหลายหวีอยู่นี่ หวียางใหญ่เลยค่ะ หวียางใหญ่เลย ต้นใหญ่คักเนาะกล้วยต้นนี้ ลูกมันอ้อมต้นเลย ไป ลูกมันอ้อมต้นเลยนี่ ลูกกล้วยอ้อมต้นเลยนี่ แต่เป็นเป็นหวีเป็นเครืออยู่ต้นเดียว อันนี้ก็ต้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมด้วยนี่ จอแจ๊ดทำอะไร ออกมาเลยลูกออกมา ออกมาเร็วออกมา ออกมาเร็ว ออกมาจ้าออกมา จ๊อดแจ๊ดก็มารอกินหัวอาหารนะคะนี่เขาจะเป็นน้องหมาจรนะ เขาจะเป็นน้องหมาจรนะมารอกินหัวอาหารทุกวันนะน้องจ๊อดน้องแจ๊ดนี่ ถึงเวลาก็มารอกินหัวอาหารเนาะตอนเย็นก็กินข้าวอีกมื้อนึง ให้อยู่กลางคืนก็ไม่อยู่ ไปนอนให้ยุงกัดที่ไหนก็ไม่รู้ กลางคืนก็ลองให้อยู่แล้วไม่อยู่ถึงเวลาก็อยากออก พอกินอิ่มแล้วมันถึงเวลามันก็อยากออก ไปไหนหมดล่ะ เอาปุกปุยไปไหนมาน้องปุกปุยไปไหนมาจ๊ะ ลิ้นห้อยเลยไปไหนมาไปอาบแดดมาเหรอ อาจ๊อแจ๊ดจ๊อแจ๊ดกินหัวอาหารใช่ไหม มาเอาหัวอาหารให้น้องจ๊อดน้องแจ๊ดกินหน่อยเร็วน้องจ๊อดน้องแจ๊ดหิวหัวอาหารแล้ว โอ้ยเนาะชีวิต น้องแครอท พวกนี้มันจีอยู่ร่วมกับน้องแมวได้เด้อครับมันบ่ทำลายกันดอก อืมมันบ่กัดกันดอก มันเคยอยู่น้ำกันมา ทั้งนี้กับแมวค่ะแมวหลายตัวอยู่นี่โอ้ยอยู่ครบหน้าครบตาเลยตัวนี้ น้องแมว หนึ่งสองสามสี่ เห็นสี่ตัวเห็นห้าตัวแล้วแมวห้าตัวแล้ว ยังไม่เห็นอีกสองตัวสองตัวหรือสามตัว พากันไปเที่ยวไหนไม่รู้ยังไม่เห็นอีกยังมีอีก ไปใส่บุ๊ โอ้นู่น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 แมวฝรั่งแมวเป็นโรคหัวใจนี่ลงมาแล้วนี่ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยลงมาแล้วนี่จะไปไหนจะไปไหน น้องบีบีจะไปไหนหายยังอ่ะ น้องบีบีนี่เป็นโรคหัวใจเนาะจะกินยาตลอดชีวิตเลยไปไหนคะไปไหน อันนี้ก็น้ำมันเด้อค่ะน้ำมัน น้ำมันเอาไว้ขายเนาะอืม จะใส่แกลลอนเอาไว้ขายเนาะน้ำมันเก่าน้ำมันอะไรเนาะ น้ำมันเหลือจากทอดของทอดอะไรเนาะก็จะเก็บไว้เดี๋ยวจะมีคนมารับซื้อเนาะน้ำมันเก่า อันนี้ก็เป็นถังเก็บของเก็บอะไรที่กระจอกกระแจกลงไปในถังเนาะ ไปไหนกันเอ้ยน้องบีบีไปไหนไปฉี่เหรอ น้องบีบีไปฉี่เหรอครับอ้าวยังไม่ได้ที่อีก อันนี้ก็เป็นหลังบ้านเนาะหลังบ้าน บรรยากาศดีดีลมพัดตึงตึงตึงเลยยังวะเย็นสบาย เย็นสบายจ้าเดี๋ยวจะเอาหัวอาหารให้น้องหมาจักหน่อยกัน จะเอาหัวอาหารให้น้องจอดน้องแจ๊ดจักหน่อยกันน้องจอดน้องแจ๊ดมารอกินหัวอาหาร น้องจอดน้องแจ๊ดมารอกินหัวอาหารนี่พี่มู่นี่น้องมู่จ้าน้องมู่มา มาเร็วมาเร็ว กินหัวอาหารเร็ว มันมาถ่ากินหัวอาหารจ้ะ หนูหนูมารอกินหัวอาหารเลยจ้ามามามา มารอกินถ่าถ่ากินหัวอาหารทุกมื้อ อืม จะได้ซื้ออีกแล้ว หัวอาหารก็จะเบิดอีกแล้ว อืม อืม อ่ะ อันนี้ของเธอ กินเข้าไป ของเธอกินเข้าไป อันนี้ของพี่แจ๊ด แจ๊ดกินนะอืม อืมกิน มาถ่ากินหัวอาหารค่ะ ต้องนั่งเฝ้าน้ำเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันมาแกล้งมันบ่ให้กิน คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ